สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เจอกันยามเย็นนะครับ กำลังมืดท่านผู้ชมนะครับ ค่ำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มีผู้ใดได้โชคได้หมานแหน่บ่น้อนะครับผม อยู่หน้าบ้านยายจอยครับ หน้าบ้านพี่สาวนี่แหละครับ จะมาถามเพิ่นได้หยังกินแลงนะครับ ยายอ้วนก็ถือว่าฝันแม่นนะครับ สามงวดติดแล้วท่านผู้ชม เสียดายนะครับ มา 15 มาตกกลับ 51 นะครับ บ่าวเฒ่าก็ย้ำให้เอฟซีอยู่นะครับ สวัสดียายจอยกับยายอ้วน ยังทันได้กินข้าววะ
ยัง
ได้หยัง ได้แกงเห็ดวะ
แกงเห็ด แกงเห็ดขอนบด เห็ดขอนบดกับไข่พะโล้ กับอันไข่นึ่ง
กับไข่นึ่ง
ไข่นึ่ง
โอ้ เสียงบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ได้หยังนอ ปงปงเปงเปงอยู่ มันอยู่ครัวเพิ่นพุ่นน่ะ เดี๋ยวจะย่างไปหาเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ จะพาไปถามจากนครพนมครับ เพิ่นจะให้ต่อเลยบ่นะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นถือว่าแม่นนะครับ มาหนึ่งอยู่ครับ เพิ่นจับให้ 16 17 19 มา 51 มาตัดตัวเด่น แต่ว่าของยายอ้วนเนี่ย นั่งเสริมเย็นบ่ยายอ้วน
แม่น
เอามาพี้ดูยายอ้วน <laughs> มานั่งใกล้ๆ ขึ้นพากันนั่งสูงเถอะล่ะ
นั่น
ฮ้อน
ฮ้อนบ่
เสริมเย็น
บ้านเฮาฮ้อนแล้วเนาะ
ฮ้อน
มีเอฟซีถามมาอยู่นะครับ ผู้เพิ่นได้โชคนำยายอ้วนนะครับ เอานะครับ ผู้ใดอยากติดต่อบ่าวเฒ่าแอดไลน์มาครับผม 063 248 9695 <laughs> เพิ่นว่าได้โชคนำยายอ้วนอยู่ว่าซั่น เอา วันที่ 5 หรือวันที่ 6 พุ้นละนะครับ เพิ่นก็จะกลับบ้าน ธรรมดาเพิ่นก็อยู่กับลูกสาวเพิ่นอยู่
บ้านเรา
บ้านเรา อำเภอเจริญศิลป์ ก็จะได้ไปส่งเพิ่น เพราะว่าพี่เขยก็ไคแน่แล้ว แต่ว่าคันพี่เขยบ่นั่นก็จะได้มาอยู่เป็นหมู่ยายจอย ยายจอยมียายอ้วนมานอนนำ ได้ยินเสียงกรนแล้วก็อุ่นใจ เพิ่นนอนกันสองเฒ่า ลูกชายกับลูกสะใภ้ก็ไปนอนนา
นอนนา
ถึงยายอ้วนจะบ่ตื่น แต่ยายจอยได้ยินเสียงยายอ้วนก็ดีใจ อุ่นทุน
ดีใจ อุ่นใจ
เข้าสามงวดแล้วยายอ้วนฝันท่านผู้ชม นอนอยู่นี่แหละ นอนอยู่เฮือนพี่สาว
แม่น
งวดนั้น 790 ให้ 90 ออก 09
แม่น
แล้วก็งวด 79 น่ะ 79 ตรงๆ
แม่น
งวดที่ผ่านมาเด็กน้อยฮ้องบอก 159
แม่น
15 มา 51
มันมา
เอา เดี๋ยวจะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม พุ้นนะครับ เสียงปกปกเป๊กๆนะครับ ครัวได้เมนูหยังนะครับ อยู่พุ้น ผู้ใดอยากจะติดต่อนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้โชคนำยายอ้วนอยู่ แอดไลน์บ่าวเฒ่ามาท่านผู้ชมครับ 063 248 9695 เอา เดี๋ยวไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีครับตาวิน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีไอ้กล้วย อ้าว นะครับ
ไม่เข้าสักนะ ปีนี้งวดนี้
ปู่เสรีไม่มา
ไม่เข้า ไม่มาเลย
อ่ะ ท่านผู้ชม
ครับ
สู้กันต่อนะครับ ไปที่สตูดิโอ ครัวหมอลงโปงเปง บ้านเจลอตเตอรี่นะครับ เจแล้วก็อยู่กับแม่หมู ตัวนะเจ ท่านผู้ชม
น้ำจิ้มถั่วตัด
มาแล้วค่ะ
ได้เมนูอย่างน้อมื้อนี้น้อ
ไหวบ่น้อ
วันนี้สงสัยจะได้จ้ำปลาร้าหรือเปล่า
บอบอ อยู่กับเจ๊ไม่อดค่ะ
อยู่กับเจ๊ไม่อดบ่เจ๊
ค่ะ
เอา แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ถือว่าโชคดีอยู่ดิเจ๊
มา
ได้รางวัลเลขหน้าสามตัวหนึ่งใบ
โอ้ย ก็ยังโชคดี
418 โอ้ เสียดายเนาะ
แม่นค่ะ
51 บ่าวเฒ่าก็บ่เอา เลขความฝันพี่สาวบ่าวเฒ่าก็ได้ 1551 แหม เออ เพราะว่ามันหัวตะออกบ่กี่งวดแล้วเนาะ
แม่น
งวดนั้นก็จับเอา 51 เออ บ่เป็นหยังท่านผู้ชม เอาไหม แต่ว่าได้รางวัลอยู่ใบหนึ่งก็จะทำบุญ ก็จะทำบุญละท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
บุญต่อบุญ บ่เป็นหยัง งวดนี้บ่ได้หลายก็ยังดี ก็ยังได้อยู่ 418 หนึ่งใบ เลขหน้าสามตัวนะครับผม สู้กันต่อ
หากระโพดกระโพดเนาะ อยู่แต่ทางหน้าเนาะ
โอ้
จะมาอยู่ทางหลังใน
สวัสดีครับเจ๊ สวัสดี
บ่อยากหวานปานใดดอกบ่าวเฒ่า
นางงาม
เจ๊
เจ๊นี่แล้ว
นางเอกประจำช่อง
เจ๊แล้วเป็นนางงามจักรยาน
ไอ้เว้าดีแน่ บ่แม่นอันนางงามจักรวาลนี่จักรยาน
ความฝันมื้อเช้าก็เล่าเนาะ แต่มันย้ำคัก
แม่น
ฝันกับฝันคักฝันแน่ แม่น ท่านผู้ชม เออ
แม่น ของผู้ใดล่ะ ของแม่หมู
แม่หมู บ่าวเฒ่ากับฝันคักอยู่เจ๊
เนาะ เฮาล่ะ นะ เอาบ่เป็น
ฝันผู้เฒ่าหาบไข่มาให้
แม่น
ผู้เอฟซีเพิ่นตีได้ เพิ่นก็โชคกับหมาน เพิ่นว่า 0 090 ไปเบิ่งในคอมเมนต์ ผู้บางคนเพิ่นว่า เอาบ่าวเฒ่าเอามือจับไข่ มือก็ห้า ไข่เป็นหนึ่ง เอาถ้าออกแล้วมันก็ตีแม่นแล้วนะครับนะ
แม่น
แต่ว่าผู้เพิ่นที่ตีให้ตั้งแต่บ่าวเฒ่าฝันน่ะ เพิ่นก็ว่าอยู่บ่าวเฒ่า ไข่เป็นศูนย์ 090 เพิ่นว่า
แม่น บ่คิดว่ามันสิเบิ้ลเบิ้ล
แต่ขนาดบ่าวเฒ่าฝันย้ำเจ แม่น ฝันว่ามีแต่ผู้เฒ่า มาฮ้องเพิ่นฮ้อง ฮ้องพร้อมกัน ศูนย์ ฮ้องศูนย์
โอ้
ลืมข้าวว่าเพิ่นฮ้องศูนย์ นี่แต่ศูนย์กับศูนย์ ศูนย์
อีหลี
เออ ศูนย์อีหลี เออ เลขธูปไหม
ค่ะ
แต่มันเสียดายท่านผู้ชม
คัน
ปู่เพิ่นบัง
บ่าวเฒ่าเบิ่งบ่ดีเนาะ
เออ ปู่เพิ่นบังแม่เจ๊
คันถือนี่คือเปาะโลด
เออ
ไปเบิ่งอีกยังเป็น 15 อยู่
เป็น 15 มันสาม บ่าวเฒ่าตี 375 แต่ว่าเบิ่ง คันเบิ่งแบบบ่ชัดมันจะเป็น 315
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังนะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
เออ เพราะว่าคันเฮาตีเขา เฮาก็ว่าเขาตีบ่แม่นก็คือบ่แม่น
บ่แม่น เอ้า เฮาต้องเว้าตรงเด้แม่นบ่
เออ
จ้ะ แม่น
คือจังบ่าวเฒ่ามั่นใจ มักคัก
นะคะ
มักคักศูนย์ เคยฝันว่านั่นผู้เฒ่า 0990
ศูนย์หยังก็บ่ศูนย์
แม่นอยู่ดอก
ไป 00
อุ้ย มันก็เคยออกเทื่อนึงแล้วเนาะ 00 ผู้ใดจะไปมักเนาะ
แม่น
เมนูหยังไงเจ๊มื้อนี้
จ้ะ
เอ้า ก้อยเหนียวตัว
ก้อยเหนียว
ก้อยคือนั่นล่ะ ก้อยกุ้งหั่นล่ะ โอ้ ก้อยกุ้งแต่ว่าเป็นกุ้งตัวนี้ บ่แม่นกุ้งน้อย
อันนี้
แต่ว่าเฮ็ดสุก
อันนี้จะเฮ็ด
อันนี้สิลวก เฮ็ด
อันนี้สิลวกบ่เจ๊
เฮ็ดน้ำจิ้มอีหยังก็เขาเอิ้นถั่วตัด น้ำจิ้มถั่วตัด
คือว่าเฮ็ดน้ำจิ้มไอ้ซีฟู้ดไหม
เอ้า ก็เฮ็ดเอาบวกกันนะ
เอาถั่วออกเลยตัวเจ๊ตำแล้วบ่
ตำนิดๆ
เออ
เอาตำนิดๆ ก็เอาออกก็ได้
น้ำจิ้มมัน น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วฮ้องสิก็แซ่บท่านผู้ชม
เอาแจ่ว
เพราะว่าคันผู้มักไอ้ห่อก็แม่นอยู่ แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่าจิ้มธรรมดาเฮา
จิ้มส้มนี่บ่
จิ้มส้มซื่อๆ สิก็แซ่บ เออ แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักหรือว่า แต่ว่าบ่าวเฒ่าคัน
เดี๋ยวก็เฮ็ดสองอันก็ได้
คันเป็นน้ำจิ้ม
มันได้ลงแล้ว มันเอาออกบ่ได้
จ้ะ
บ่แม่นว่าบ่าวเฒ่าตีเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าคันบ่าวเฒ่ามา
ไป
น้ำจิ้มกุ้งนี่บ่าวเฒ่ามักน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดา น้ำจิ้มส้ม
อันนี้บ่ย่าง เจ๊สิลวกเอา
สิลวกผมมันคือกันบ่
แม่น
เอา บ่ได้กินจ้ำปลาร้าบ่ จ้ำปลาแดงจ้ำปลาร้า
เจ๊ว่าอยู่กับเจ๊ไม่มีอด
เอาท่านผู้ชมจากนครพนมนะครับ ของเพิ่นกับเขามาสองงวด งวด 90 มา 09 งวด 97 มา 79 งวด
เปลี่ยนช่วงสุดท้ายเนาะ
งวดนี้
เนาะ
แม่น
เอาบ่เป็นหยังเจ๊ หลุดคือหลุด แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นให้มา ที่แรกเพิ่นให้ 3 กับ 1 เนาะ
แม่น
1 เพิ่นให้ 16 17 19
แม่น
ผันมา 51 1 มาอยู่
ก็แต่ว่าก็บอกเอฟซีอยู่นี่แหละว่าถ้ามัก 1 กับ 1 โน่นนี่นั่น บ่เกี่ยวกับอยู่ที่มันจับคู่ให้
เจ๊โทรหาเพิ่นแล้วบ่
โทรแล้ว
เพิ่นให้มาแล้วบ่
ให้มาแล้วสองโต
เลขวิ่งเลขเด่นให้เก่า
แม่น
คือเพิ่นจะให้จังซี่สู่งวดแม่นบ่เจ๊
คันบ่เข้าบ่เข้าก็อย่าว่าเจ๊ได้ มันหลุดเลยได้งวดนี้
อ่ะ มันหลุดเพิ่งต้น
มีงวดเข้างวดหลุด เอ้า เจ๊
ต้นปี
เจ๊ใจเอฟซีเห็นบ่ช่วงที่มันบ่เข้าเจ๊ยังว่าบ่าวเฒ่าสิลงอยู่บ่ มันก็เป็นหัวอกนั่นล่ะ ถ้าถืกก็ดีใจนำ
ต้นปีก็เข้ามาตั้งแต่ต้นปีเด้ท่านผู้ชม
แม่น
ตั้งแต่งวดวันที่ 2 งวดวันที่
ค่ะ
17
ค่ะ
และงวดวันที่ 1 กุมภานี่หลุด
ค่ะ
แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นก็ยังถือว่าเดินดีอยู่ มาหนึ่ง
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าถ้ามักหนึ่งก็ โอ้ เพิ่นบ่ได้จับหาใส่ซื่อตัว
แม่น
โทรไปหาเพิ่น เพิ่นให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว บ่าวเฒ่าให้มาแล้ว
เพิ่นจะให้ต่องวดจังซี่ท่านผู้ชม ออกปุ๊บ
เป็นถืกบ่ถืกเพิ่นก็จังซี่
เพิ่นให้มาเลย เพิ่นให้ตัวใดมาเจ๊
9 กับ 7 บ่าวเฒ่า
เลขเด่นเลขวิ่งให้ 9 กับ 7 มา
มา 9 กับ 7 ว่าซั่น
9 กับ 7
ค่ะ
โอ้ เสียดายงวดเมื่อกี้เพิ่นเน้นคักเนาะ 9
โอ้
บ่มา บ่เป็นหยังท่านผู้ชม จากนครพนมนะครับ เข้าเฮาก็คือว่าเข้าเนาะเจ๊
แม่น
บ่เข้าก็คือบ่เข้าเพิ่นก็ยอมรับ
แม่น ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นให้เป็นแนวทางมา
ค่ะ
ถ้ามักตัวที่เพิ่นเด่นก็ไปหา คันบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้
แม่น
ก็ไปหาตัวเด่นมาจับใส่
ค่ะ
เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
แม่น
เออ บ่าวเฒ่าเก่าตอน 19 91 16 61 โอ้ย มาออก 51 อ่ะ แต่ว่ากับแม่นอยู่เด้ เหล็กน้ำพีท่านผู้ชม
<laughs>
ใส่เหล็กน้ำพี
ได้ใบหนึ่งอยู่
ยังได้ 418 ลอตเตอรี่รางวัลเลขหน้า เลขหน้าใบหนึ่งอยู่
แต่ว่าเจ๊มาเบิ่งเหล็กน้ำพีสิเข้ากับเจ๊แบบว่าค้าขาย
นี่ท่านผู้ชม
ค้าขายนี่แม่หมู
จ้ะ
นี่งวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นให้ 3 กับ 1 ที่ให้ต่องวดนะครับ จับคู่บ่มี 15 51 จับคู่บ่เข้า แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นมาอยู่ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้ว 9 กับ 7
9 กับ 7 ค่ะเด่นที่
เด่นตัวใดเลย
9
เด่นที่ 9
เด่นที่ 9
เอา เพิ่นให้เด่นที่ 9 มาแล้ว เดี๋ยวจังรอ
ค่ะ
มื้ออื่นจังให้เจถาม
ค่ะ
ถ้าท่านเจช่วงเช้าก็จะลงให้ แต่ว่าเอาเป็นช่วงแลงคือเก่า
แล้วแต่บ่าวเฒ่าสะดวก แต่เจก็สิโทรเช็คให้
ให้เพิ่นจับคู่มาให้ เพื่อได้จองลอตเตอรี่
ค่ะ อาจจะเป็นช่วงแลงเนาะ
เออ เอา
ก็แล้วแต่
จังเพิ่นจังบ่ฟ้าวเจ
แม่น จังบ่ฟ้าว อาจจะเป็น
พ้อกันเวลาค่ำเฮานี่แหละครัว
เพราะว่าช่วงแลงนี่ก็อัดคลิปกับบ่าวเฒ่า บ่ตี 5 เจ๊ก็เดินทาง
เออ เจเดินทางตี 5 ไอ้วันที่ 3
ค่ะ
เจจะเดินทางไป เพิ่นจะไปหาลูกสาวที่เมืองเลย น้องทราย
ค่ะ
จะไปหาน้องทรายที่เมืองเลย เพิ่นก็จะไปเที่ยวนำกับตะวิน
ไปสอง นะครับ มื้อหนึ่งดอก ขึ้นฮอดเฮือน
บ่าวเฒ่าก็จะได้เฝ้าเต้าหู้กับเฉาก๊วยเพิ่น เออ ลูกชายตะวิน เต้าหู้กับเฉาก๊วย
ค่ะ
บัดนี้ละ ตะวินบ่อยู่สนะว่า
สินำเพิ่นติ
ไอ้กล้วยมันจะดื้อเด้อดอกกล้วยนะ <laughs> เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับผม เอาท่านผู้ชม เขียนให้อยู่ครัวเจนี่แหละนะครับ จากนครพนมเด้อท่านผู้ชมเด้อ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ให้เจลอตเตอรี่มาแล้วนะครับผม หาผู้ใดอยากได้เลขเด่นเลขวิ่งก่อนนะครับ เพิ่นให้วิ่ง 9 เด่น 9 กับ 7 แต่ว่าเน้นที่ 9
ค่ะ
นะครับ จับคู่อาจจะเป็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ มื้ออื่น
เพิ่นจะจับคู่ให้แต่ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นจะให้จองลอตเตอรี่ตัวใด
ค่ะ ค่ะ มื้ออื่น มื้ออื่น
แต่ว่าบ่าวเฒ่ายังทันได้ตรวจรางวัลดอกเจ เพราะว่าต้องตรวจให้จาก
ให้มันหมานเด้อ
จากไอ้ FC อิสราเอลเพิ่นนำ
โอ้ย ถืกบ่น้อ
ธรรมดาบ่แน่เด้ หาเพิ่นได้รางวัลทันได้ตรวจ
ค่ะ
แต่ว่าบ่าวเฒ่านี่คือเห็นคือได้อยู่แล้ว เลขหน้าสามตัวหนึ่งใบ
ห้องท้องแล้วติ
418 ก็ยังไคแน่เด้ ใส่กำไร <laughs> ก็ยังว่าเอานะครับ ได้มาหนึ่งใบ บ่าวเฒ่าก็จะ
ค่ะ
นำส่วนนี้ไปทำบุญนะครับ ค่ะ เพื่อได้เดินทางไปวังนั้นวังนี้ก็จะทำบุญ
ค่ะ
นะครับผม บ่เป็นหยังท่านผู้ชม สู้ไหมเอาไหมนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวเฒ่าก็เป็นสีเมื่อยๆ เป็นสีลอยๆ ท่านผู้ชม
<laughs> มาถืกแล้ว
เป็นสีบ่มีแฮง บ่มีกำลัง
เจ๊คือกัน
เออ นะครับ
นะ บ่าวเฒ่าลอยเจ๊สิบ่ลอยบ่เบิดปีเบิดชาติ 2 ปีล่ะ 2 ปีละดิ
เอาสู้กันต่อนะครับท่านผู้ชม
สู้คือเก่า
เอาจังมากินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้เมนูอันนี้กุ้งจะลวก บ่ใส่ตะไคร้นำบ่เจ๊
ใส่พี่เด้ เจ๊ ใส่นี่แหม อันอีหยังเกาะ
ใบหยัง
ใบเตยค่ะ
อ๋อ ใส่ใบเตย อันนี้ลวกหยังเจ๊ ลวกหมึกบ่
ลวกหมึกค่ะ
ลวกหมึก สิพอแล้ว ท่านผู้ชม
มันสิเหนียว
ลวกหมึก ลวกกุ้ง โอ้ย นะครับ แม่น นึกว่าจะได้กินจ้ำปลาร้าท่านผู้ชม
ไม่ค่ะ
<laughs> เอา นี่ จังมากินข้าวนำกันท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณจากนครพนมนะครับผม ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม
ค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ